ดวงชะตาโดยรวมนะครับผมของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่า ในเรื่องของการงานเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยมีเรื่องของชื่อเสียงที่เด่นขึ้นมาพยายามเอาตัวเองไปออกกล้องบ่อยๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเงินเด่นมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะดวงค้าขายเนี่ยพุ่งสูงทะยานสูงมากนะครับ
อืม
ถ้าอยากได้เงินเพิ่มนะครับหรือว่าอยากได้รายได้เพิ่มแนะนำว่าลองไปทำธุรกิจดูลองไปขายของดูครับเดือนนี้ขายดีขายดีสุดๆนะครับผมแล้วก็ต่อมาดวงความรักคนโสดนะครับผมมีโอกาสได้เจอคนที่เจ้าชู้เข้ามาคุยกับคุณนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เป็นคู่ไหมก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ทีนี้ก็ต้องดูว่าเราชอบเขาหรือเปล่าแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นดวงความรักคนที่มีคู่แล้วนะครับก็จะเป็นดวงที่มีการงอนมีการชาวราศีเมษจะงอนแฟนบ่อยแต่ว่าก็จะโดนแฟนตามง้อบ่อยเรียกว่าเป็นใหญ่ในบ้านนั่นเองครับดวงเป็นใหญ่มากๆแล้วก็ดวงสุขภาพในเดือนนี้ครับผมมีระมัดระวังปัญหาเรื่องช่องท้องเนาะไม่ว่าจะเป็นท้องอืดท้องเฟ้อโรคกระเพาะ